จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราปิดตาเลือกฮีโร่แล้วได้ไปเจอฮีโร่ระดับประเทศ
เฮ้ยดาซี่เอาหน่อยดาซี่โอ้โหมึงจับอย่างนี้เดี๋ยวคนก็ด่าตัวกูกาก โอ้ มึงจับอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงเลิกเล่นเลยนะไอ้ดาซี่นะมึงเลิกเล่นไปเลยนะถึงว่าดิคนแม่งบูลลี่ ทำไมดาซี่มึงเป็นอย่างนั้นนะมึงไม่ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจอยู่ครับตั้งใจอยู่ครับ
จับให้มันถูกตัวดิเวลาเล่นนะคนก็หาว่าดาซี่มันอ่อนเพราะมึงเล่นอย่างเงี้ยไปกดเลยน้องเดี๋ยวพี่เล่นดาซี่โชว์ตาหนึ่งไป ยิงธรรมดาแล้วกันอุ้ย อืมค่อยจับตัวนี้ครับ อืม ไม่ต้องกลัวน้องพี่อะเม็ดส้ม ไม่ต้องกลัวน้องอืม ไม่ต้องกลัวน้องวิ่งตามมาดิวิ่งตามกูมาดิ ก็วิ่งตามกูมาดิน้องโคตรเท่ดูแล้วจำมันนำไปใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสุ่มฮีโร่นะครับเพราะว่าถ้าผมเลือกฮีโร่มันจะเป็นการเอาเปรียบฝั่งตรงข้ามเกินไปอันนี้ผมไม่ได้ขิงนะครับแต่ว่าผมเก่งจริงๆครับ โอ้ยเจอดาซี่มาครับทำการสุ่มฮีโร่ครับปิดตาครับผม โอเค เอ้ย <laughs> ทำไมมันได้แต่ตัวอย่างนี้วะโหเจอดาซี่ด้วยวะโอ้ยประทับใจวะ โอ้ยดาซี่ขวัญใจผมรู้สึกประทับใจทุกครั้งไปเวลาได้เห็นคนเล่นดาซี่นะครับรู้จัก มัฟฟินไหมรู้จักอยู่พี่เอ้ยอย่างนั้นแหละครับผม
Nice.
มัฟคนไร้รักมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ยอือหือ อุ้ยเอาเรื่อง เอาจัดเร็ววะน้องแอคอะไรอะดักแล้วทำไมตายอะฮะงงอะไรกันหรอเฮ้ยจับปิดาซี่จะจับดีไม่คมเลยวะไม่คมเลยวะดาซี่ตัวนี้โดนหักคะแนน ไม่ผ่านไม่ผ่านปั๊บ โอเค ว่าทำไมไม่อยู่ฝั่งตรงข้ามบ้างนะ <laughs> พี่มาแล้วน้อง โอ้ยมึงจะโหดกันไปไหนเนี่ยยิงครับผมพินอคกิโอยิงครับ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 แปะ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  ดาซี่จับโอ้ดาซี่ เราต้องย้ำอีกทีนะครับว่าดาซี่เป็นตัวเก่งนะครับคนในแรงส่วนใหญ่เล่นไม่ค่อยเป็นครับผม อวยไว้เยอะอวยไว้เยอะอย่าโยนดิอย่าโยนดิอย่าทำให้อาจารย์ผิดหวังผมแพ้ตานี้ได้ผมจะภูมิใจมาก <laughs> ผมก็เล่นดาซี่เก่งๆเฮ้ยมาอีกแล้ววะ ชับหลบ ชับ ฟับเฮ้ยดาซี่เอาหน่อยดาซี่โอ้โหมึงจับอย่างนี้เดี๋ยวคนก็ด่าตัวกูกาก โอ้ มึงจับอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห ตอนนี้ดาซี่สกอร์หนึ่งสองนะครับถ้าสกอร์ดีกว่านี้พี่จะเอาเป็นลูกศิษย์อยู่นะโอ้โหโอ้โหโอ้โห มึงเลิกเล่นเลยนะไอ้ดาซี่นะมึงเลิกเล่นไปเลยนะถึงว่าดิคนแม่งบูลลี่ตีมันไม่ยอมตายสักทีเออจับวีล่างั้นนะถูกต้องน้อง อ้าวติดกำแพงไอ้เวล เฮ้ยทักทายกันหน่อยน้อง เหี้ยแม่งหนีอย่างเดียวเลยวะฮึบ ฮึบ เอาดาซี่บอกว่ายืนดีๆเสียของหมดโดนพี่หลอกคิวไปช็อตนี้ เฮ้ยดาซี่จับอย่างนี้จับแล้ววิ่งหนีอย่างนี้วิ่งหนีอย่างนี้ คนเขาก็หาว่าตัวมึงกระโปกก็เพราะมึงเล่นอย่างนี้ไงเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย ไหวครับผมอุ้ยไหวก็เฮียแล้วหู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  เรียบร้อยไม่ตาย เพราะว่ามีแต่เด็กเท่านั้นที่ออกนะครับก่อเกิดสวยน้องเอาพี่รอน้องคิวก่อนเลยเออต้องอย่างนี้ใช้ได้นะ ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม <laughs> เวลาเจอซีเนเทียลาซี่เวลาเล่นน่ะหลบดีๆเพราะว่าซีเนเทียมันจะไปโยนใส่ตัวบางๆโอ้ไม่หลบเลย ผมยี่สิบสามดาวเออไอคนดูไม่รู้หรอก ยังเล่น rank Diamond เฮ้ย วางตังปะล่ะไทยฝั่ง rank Con หมดวางตังปะฮะมาบอกเขา rank ใดเอามาอะไร rank ใดก่อนน้อง ตีดักก่อนครับ เฮ้ยน้องถ้าน้องไม่แทงพี่จะตายนะเนี่ย พี่กำลังจะตายนะน้องฮึบ คลิกซี่คลิกซี่ โหดาซี่ยืนไม่ดีอีกแล้วว่า position คือน้องต้องยืนดีกว่านี้น้องเราต้องระวังแพนด้าด้วยสิ เวลาเล่นนะระวังด้วยแพนด้ามันจะล่อเราอยู่ ฮึบดึงเลือดกลับมาครับ โอเค ไปครับ สวยครับ ไอ้พวกคนดูมัน ตึงนักหรอวะเฮ้ยตายฟรี อ้าวกูระเบิดตัวเองทำไมวะเนี่ย นะครับ เดี๋ยวผมเปิด rank ฝั่งตรงข้ามให้ดูนะแล้วจะได้รู้กันว่าเฮ้ยอีกฝั่งมัน rank อะไรวะดูไล่จากเทนเลยครับ ไอ้เทนคอนเดอร์ นี่เอลสุ rank Con เห็นเปล่า คิกซี่ rank Con เห็นไหมน้อง ดาซี่เม็ดโอ้โหเม็ดด้วยเหรอเนี่ยนี่ก็ rank Con เห็นเปล่าทาร่าก็ Con อะไรนะ Commander เห็นไหมอย่างน้อยๆก็ Con สามคนสำหรับน้องๆที่เพิ่งเล่น ROV นะครับเวลาน้องกดห้าคนเล่น rank นะครับน้องนะต่อให้น้องมี rank Diamond สี่คนนะครับเกมก็ไม่สนใจนะเพราะเขาจะเอาคนที่ดาวเยอะถ้าสมมติมี Con หนึ่งคนเขาก็จะอิง rank ฝั่งเราว่าเป็น rank Con หมดนะครับเข้าใจไหมเออ เสียใจว่ะดาซี่ไอ้ห่าทำไมดาซี่มึงเป็นอย่างนั้นนะมึงไม่ตั้งใจอ่ะ
ตั้งใจอยู่ครับ ตั้งใจอยู่ครับ
จับให้มันถูกตัวดิเวลาเล่นนะคนก็หาว่าดาซี่มันอ่อนเพราะมึงเล่นอย่างเงี้ยแพนด้าเนี่ยก่อนที่มันมีกันเวทอ่ะมึงไปเล็งมันก่อนไฮยาเตะมี Purify มึงจับมันเลยมัน Purify เป็นนาทีที่หลังทำอย่างเงี้ยมันเสียชื่อนะเว้ยคนมันยิ่งด่าดาซี่เราเนี่ย
ครับพี่ผมเข้าใจครับ
ไปกดเลยน้องเดี๋ยวพี่เล่นดาซี่โชว์ตาหนึ่งไปเวลามีคนถามว่าดาซี่กลัวอะไรไหนน้องตอบในฐานะที่เป็นดาซี่อันดับสามสิบประเทศสิ ดาซี่กลัวตัวอะไร
ผมกลัวช้างแล้วครับพี่กลัวช้างแล้วครับพี่
โอ้ยมึงกลัวช้างไอ้เหี้ยเล่นดาซี่กลัวช้างมึงกลัวช้างได้ยังไง
ล้างออกอะครับพี่
มันล้างแล้วไงน้อง ถ้าน้องเล่นดาซี่แล้วน้องมากลัวคนมีล้างเนี่ย น้องเล่นดาซี่ยังไม่บรรลุนะ เอาละครับ แนวทางการเล่นดาซี่แบบฉบับมัฟฟินนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนดาซี่ระดับประเทศเล่นดาซี่ให้ดูนะครับ เนี่ย ulti แรกของดาซี่เนี่ยสำคัญ พยายามใช้แล้วให้ได้ kill ไปจับก่อนหนึ่งสองวางโบ๊ะโอเค
อืม
แล้วอย่างนั้นเอ้ยโอ้ยโอ้ยช้างโดน
ผมโดนพี่
แนวทางการ punish นี่ไม่ต้องห่วงพี่ระดับพการอยู่แล้ว พี่วิ่งมาอยู่น้อง ฉีด ฉีดแล้วเอา skill ดักไปข้างหน้าน้องวางนี่ ปั๊บ
เมดด้วยระวังนะ
ปั๊บ จับผมว่าจับจับสองตัว
พี่
ได้ตัวเดียวกดดันเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> พูดไปเยอะ วิ่งเข้าไปใช้ skill หนึ่ง
เจ็บ
ปั๊บ จับไปไม่มีล้างบึ้มแตกครับผมอ่า
โอ้โหพี่มันจับผมแล้วพี่
ปั๊บเออ ดักข้างหลังสองตัวเจ็บสองเห็นไหม skill ดักเนี่ยสวยครับผม เวลาเราเจอพวก roam ที่มีล้างเนี่ยจริงๆเจอหน้ามันก็จับได้เลยนะเพราะ cooldown มัน cooldown เรามันต่างกันครับผม
ครับพี่ชาย
ตอนนี้สุดก็เลือดเราเสียหนักอยู่นะเราขึ้นอันนี้ก่อนแล้วกัน เพื่อเราจะได้ save เลือด ลัดมาขึ้นลูกอมก่อน เพราะว่าตัวล้วงมันค่อนข้างจะเยอะนะ
ครับ
ไปครับน้องๆเก็บ stack กับ Dark Slayer ปึ๊บ ปั๊บ โอเค โดดลงมาทางนี้ครับผมเป็นการล้อหลอกอุ้ยเดี๋ยวตัวมันต้องโกงอย่างนี้น้อง
จับผมแล้วครับ
ดาวผิดพุ่มไปอยู่ครับน้อง
แล้วจับผมแล้ว
แปะหนึ่งทีสองพัน ปั๊บ เฮ้ย ฟอเรนปั๊บ จับโอ้ย flicker โอ้โหจานโอ้โห
เสียเสียตอนนี้เสียเสีย
โอ้ยสวยแล้วอุ้ยอุ้ยโอเค flicker ดูดไม่น้องอย่าใจเสียสบายสบาย
เสียตอนนี้เสียเสีย ครับ
<laughs> ไม่มีอะไรไม่มีอะไรดาซี่ผู้ไม่แพ้พี่ไม่เคยเล่นดาซี่แล้วแพ้เลยว่ะบอกตรง
มันน่าคือโคตรแรง
อึ๊บ หนึ่งอุ้ยโอ้โหล้างล้างล้างโอเคน้อง
จับผมแล้วครับ ออกก่อนพี่ฟิล์มออกก่อนออกก่อน
ได้ล้างแล้วอุ้ยอุ้ยแก๊กแก๊ก cooldown ล้างมันนานกว่า ulti เราครับ
ผม เร็ว
เฮ้ยวาเลน
โอ้โดนจับด้วย
ไม่นะ เจ้าวาเลนของพี่
เมย์อยู่กลางอ่ะ
ปั๊บ หืมผมจับตอนมันเดาแล้วก็อยู่ตรงนี้ เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนครับผม
พี่ไปเดินกลับอ่ะ
เฮ้ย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 มึงวัดไปกันจริงๆเหรอ เฮ้ยน้องเกินไป
ฟิล์มพี่ฟิล์ม
เฮ้ยเกินไปวับน่าเกลียดเกิน ดึงดิ
จับผมแล้วครับพี่จับผมแล้วครับ
โอเคพี่วางอยู่น้องเฮ้ยลิงโอ้โห เฮ้ยลิงโอ้โห แนวทางการเล่นดาซี่ไอ้ซ่าเอ้ย ซ่อมเลยซ่อมเลยเสียเชิงอันนี้ไม่เอาน้องเกมนี้ไม่เอาเกมนี้ตัดทิ้งไหม พี่ไม่เคยเล่นดาซี่แล้วแพ้เลยว่ะบอกตรง ไอเอลสูโยนมึงวับเพลินน้อง <laughs> นี่นะครับนี่ทำให้ดูว่าถ้าสมมติเกมตามจะเป็นยังไงนะครับอันนี้ถือว่าทำให้ดูเกมตามนะครับ พี่ไม่เคยเล่นดาซี่แล้วแพ้เลยว่ะบอกตรง <laughs> ไอคลิปเมื่อกี้คลิปเมื่อกี้ไม่เอานะพี่ตัดทิ้งเริ่มเริ่มพูดใหม่เริ่มพูดต้นคลิปใหม่นะครับ เอาละครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการสอนเชิงดาซี่เม็ดม่วงเนื่องจากตาเมื่อกี้นี้เล่นไม่ถูกใจตานี้เราจะมาสอนให้ดูว่า
ลืมแบนอีกแล้วอ่ะ
เล่นยังไงถ้าแพ้อีกลบเพจครับถ้าแพ้ตานี้เลิกเล่นดาซี่ตลอดชีวิตครับ
ผมผมเล่นทีไรอ่ะ
นี่พี่จะบอกให้น้อง
เกมมันชอบตามตลอดเลยครับพี่ดาซี่
ถ้าน้องเล่นดาซี่แล้วน้องเจอตัวแบบนี้ที่รู้ว่ายังไงก็หลบไม่ได้น้องขึ้นเปลี่ยนเป็นฟอสการ์ดเอา ก่อนเชิงหน่อยเฮ้ยเอาเรื่องจัด
โอ้ยสวย ต่อได้นะเพื่อนเดี๋ยวผมจับให้ผมคิดเดินก่อน
สบายเฮ้ยให้พี่จัดฉายหน่อยน้องเฮ้ยมันเกินไปแล้วเฮ้ยอ้าวอยู่นี่อ้าวทำไมถึงอยู่ตรงนี้ล่ะ
นี่ไงพี่ยังฟาร์มไม่เสร็จเลย
ทำไมถึงอยู่ตรงนี้จับไปแล้วก็ฟับ โอ้โห ไปครับน้อง ระยำตำบอลไปวางดักไม่เดินก็ฉีดดีครับผม
เอาตัวนี้ต่อได้นะครับ
วางดักไม่เดินก็ฉีด ปั๊บ ไปครับนี่อุตส่าห์จะออกของกันดูทรงแบทแมนแล้วไม่ค่อยตึงเลยว่ะไม่ต้องกันแล้วมั้ง
ต้องต้องไปอยู่พี่เดี๋ยวไปแล้วไปมาแล้วมาแล้ว
ฟื้นฟูฟื้นฟู Come on come on อเลเตอร์อยู่ในพุ่มน้องฟับ โอ้ย โอเค ฟับ โบะโบะ โบะเอ้ยไฮยาเตะเกินไปเฮ้ยเกินไปน้องไว้ตัวแข็งโอ้อย่างนี้ก็เสร็จดีครับผม ตัวแข็งแบบนี้ก็ เสร็จดีครับผม ฉีดเข้าที่ปลายนวม หนีมันก่อน ตอนนี้ต้องหนีมันก่อน
ล่างโดน
เราเอากลางแรกเลย ปั๊บ อืม รวบงามๆจับงามกว่าหนึ่งสองบึ้มบึ้มน้อง บึ้มครับผม
ตอนนี้โคตรสวย
อืมเหมือนทำเองคนเดียวช็อตเนี้ย
แวนมาครับ
เฮ้ยเกินไปตัวโกงนะที่
โอ้ได้หมด
ตอนนี้ไฮยาเตะไม่มี
ครับพี่
Purify ต้องเล็งตัวที่ยืนห่างจากโลมครับ เฮ้ยอะไรแวบๆอะไรแวบๆอะไรแวบๆ
โอเคครับผม
มาดิแบทแมนมาดิมาดิ มาดิ ฟับ เฮ้ยมันมันมาจริงว่ะน้องอืม ขออนุญาตไม่จับนะครับเปลือง skill มันเปลือง skill ตัวนั้นนะเอาตัวนี้ครับน้อง อืม ฉีด วางดัก
อ๋อครับ
นี่ไง ฉีดครับผมวางดัก ฉีดครับผม วางดัก
ได้ครับ
ไล่ไล่ โอเคคลิปใหม่มาอยู่น้องได้อยู่ได้อยู่ Let's go Let's go ทันทันทันอาตีตัวโกง
เองครับพี่
ครับวาง skill สองไปก่อนโดนไม่โดนไม่เป็นไรครับเพราะว่าถ้าจับโดน skill สองเราจะ reset ครับผม เฮ้ยเฮ้ยน้องพี่ไม่เห็นฮึบโอ้โหรวบสวยจัด
พี่พี่
ชึบแปะ
อืม
หืม ลืมมอง map กำลังมองไฮยาเตะอยู่ช็อตเมื่อกี้ตัดทิ้งนะครับดูโง่มากเลยฮะ เวลาเล่นป่าต้องดู map ด้วยนะครับเข้าใจไหมที่หลังต้องดู map ด้วยนะครับเมื่อกี้เราสนุกเกินไปมัวแต่จะจับ ดาซี่มือใหม่จะเป็นแบบนี้แหละครับเออ จริงๆผมไม่ได้มือใหม่นะแต่ผมเพลินนะเพลินไปหน่อย มาแล้วน้อง รวบฟับ ไม่เป็นไร ขออนุญาตฉีดแต่ได้ไหมเนี่ยอืม ฉีดเลยละกัน
มาแล้วครับพี่ระวัง
ไปแบทแมน อะไรเนี่ย อุ้ยโอ้โหจับอย่างนี้มาฟินโอ้ตายแล้ว วิ่งไปครับผม ฉีดแล้วดักหน้าโบ๊ะ แตก
ครับ
พี่หลอกมันเฉย ขออภัยด้วยมือถือใหม่ ไม่ค่อยถนัด <laughs>
ปีเตอร์
โอ้ยลิกเตอร์ในพุ่มโอ้โห ทอนไม่เห็นโอ้ตายแล้ว แว่นไหมน้องออฟตัดต้องเข้าแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
ไม่อยากจับเลยว่ะ ยิงธรรมดาแล้วกันอุ้ย อืมค่อยจับตัวนี้ครับ อืม ไม่ต้องกลัวน้องพี่อะเม็ดส้ม ไม่ต้องกลัวน้องอืม ไม่ต้องกลัวน้องวิ่งตามมาดิวิ่งตามกูมาดิ ก็วิ่งตามกูมาดิน้องหืมโคตรเท่ดูแล้วจำมันนำไปใช้นะครับ เฮ้ยโอ้โห ยับ ให้กูโม้ก่อนพี่ โอ้ไอ้นี่นี่ก็จ้องจะเล่นอย่างเดียวเลย ตัดออกครับเมื่อกี้เอาเอาตรงที่พูดโม้เสร็จแล้วก็ตัดทิ้งเลยนะเทเทอยู่ตรงนั้นนะเทแล้วนะ เนี่ยไฟใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราต้องเล็งตัวเลเตอร์ครับเพื่อให้ฟอร์เรนเล่นง่ายครับ นี่เป็นไงเราต้องคิดถึงเพื่อนด้วย โบ๊ะ skill สองนะโยนโยนเข้าไปเลยโดนไม่โดนไม่เป็นไรโยนเข้าไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องสนใจเราเอา skill สองเอาไว้โซนไล่โบ๊ะแตก skill สองไปเรื่อยๆครับน้อง ปั๊บวิ่งเข้ามา ฮึบ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอะครับผม ปั๊บวางดัก ulti ยังไม่กดงกอยู่งกอยู่ เล็งอเลเตอร์ให้เพื่อนแบบนี้ครับผมสามสองหนึ่งบึ้มไปน้องหนึ่งบึ้มไปน้อง บึ้มไปน้อง
สวยครับ
อืมเนี่ยน้อง
สุดยอดมากครับ
ดูไว้นะพี่ก็ไม่อยากจะพูดหรอกไม่อยากจะโม้เยอะแต่ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับผม
ครับผม
เออ
สุดยอดครับ
ดูแล้วจำแล้วมาใช้กดบันทึกคลิปพี่แล้วก็ไปนั่งดูนะ ช็อตที่ไม่ดีก็ตัดทิ้งไปนะครับ ไอเทมนี่จำไว้นะครับน้องเวลาเราเล่นเจอพวกแบบนาคอส แบทแมนลิกเตอร์เวเลสอะไรพวกนี้เราอาจต้องยอมสละ Boomstick ทิ้งไปนะครับแล้วก็มาซื้อฟอสการ์ดแทนเพื่อให้ตัวเรามันไม่ได้แบบบึ้มแล้วตายบึ้มแล้วตายไม่ได้จะตายง่ายเกินไปนะครับยอมลดความแรงลงมาหน่อยแล้วก็ทำให้ตัวมันยืนได้ระยะนิดหนึ่งนะครับ ไป
ได้เลยครับผม
เจอกันครับน้อง
ครับ
ฝากช่องพี่ด้วย
ครับพี่ครับ ครับขอบคุณมากครับพี่ชาย
ครับผมนี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง
รักมากเลยครับพี่